วาสิฏฐี เจ้ารอข้านะวาสิฏฐี ข้าจะรีบหาย ข้าจะรีบไปหาเจ้า จะไม่มีใครมาขวางกั้นความรักของเราอีกต่อไปแล้ว เจ้ารอข้านะ เจ้ารอข้านะ เจ้ารอข้านะวาสิฏฐี
กามนิตต้องนอนล้มป่วยอยู่เป็นเวลานานหลายเดือน ตราบจนเมื่อลุกขึ้นได้แข็งแรงดีแล้ว นั่นก็เป็นเวลาล่วงเข้าสู่หน้าฝน ซึ่งมีน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลาก ไม่มีใครที่จะเดินทางไกลไปไหนได้ เขาจึงต้องอดใจเฝ้ารอ รอวันที่จะไปหาวาสิฏฐีคนรักที่กรุงโกสัมพี
เมธินี เมธินี ข้าได้ทำผิดต่อกามนิตแล้วเมธินี
ข้าทราบเรื่องจากท่านลุงแล้วล่ะวาสิฏฐี เจ้าไม่ได้ทำผิดอันใดต่อกามนิตหรอก เจ้านั้นได้ทำหน้าที่ของลูกที่ดีต่อบิดามารดาแล้วล่ะวาสิฏฐี
แต่ข้านั้นได้ทำผิดต่อคำสัญญาที่ให้ไว้กับกามนิต
กามนิตเขามีบุญน้อย จึงได้ด่วนจากไป ส่วนเจ้านั้นยังอยู่ ต้องทนเห็นบิดามารดาทุกข์ใจอยู่ทุกๆวัน เป็นข้า ข้าก็ต้องตัดสินใจเช่นเจ้านั่นแหละวาสิฏฐี
เมื่อวานนี้หลังจากที่ท่านประธานมนตรีมา ข้าก็เห็นท่านพ่อท่านแม่นั่งร้องไห้ ข้าทนไม่ได้ ข้าทนเห็นท่านทั้งสองต้องทุกข์ใจเพราะข้าไม่ได้
เจ้านั้นคิดดีทำดียิ่งแล้ววาสิฏฐี
ป่านนี้ กามนิตคงเฝ้ามองข้าอยู่บนสวรรค์ เขาคงเศร้าเสียใจเพราะข้า
กามนิตเขาคงเข้าใจเจ้า เชื่อข้าเถิดวาสิฏฐี
กามนิตท่านจงอภัยต่อข้าด้วย ไม่นาน ข้าจะตามไปพบท่านที่บนสวรรค์ รอข้านะกามนิต ท่านรอข้านะ
เมื่อฤดูฝนเริ่มสิ้นจางลง กามนิตก็ได้จัดกองเกวียนออกเดินทางไปกรุงโกสัมพีทันที แม้จะยังมีอุปสรรคในหนทางการเดินทางอยู่บ้าง แต่เขาก็เร่งกองเกวียนจนมาถึงยังกรุงโกสัมพีได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย
ฮ่า ถึงแล้วกรุงโกสัมพีที่รัก นี่ก็นานกว่าสามปีเลยเชียวนะโกลิตที่เราจากที่นี่มา
ขอรับนายท่าน นานแล้วทีเดียว แต่เอ๊ะดูเหมือนว่าจะมีงานฉลองกันนี่ขอรับ ผู้คนมากันมากมายเหลือเกิน
จริงด้วยสิ คงไม่ได้จัดงานต้อนรับพวกเราหรอกนะ <laughs> เอ๊ะ นั่นดูเหมือนจะมีขบวนแห่ด้วยนะ
เห็นทีกองเกวียนของเราคงต้องหยุดรอก่อนเสียแล้วล่ะขอรับท่านกามนิต
ไม่เป็นไรหรอกข้าไม่รีบร้อนแล้ว ตอนนี้ข้ารู้สึกเย็นใจสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะ กรุงโกสัมพีที่แสนสวยงาม ท่านพี่ชาย วันนี้มีงานฉลองอะไรกันหรือท่าน ถึงได้มีริ้วขบวนมีกองทหารม้าและผู้คนมากมายเช่นนี้
อ๋อ นี่เจ้าคงเพิ่งมากับขบวนกองเกวียนแล้วสินะ ถึงได้ไม่รู้เรื่องงานฉลองกันใหญ่โตนี้
ถูกแล้วล่ะท่านพี่ชาย ข้าเพิ่งเดินทางมาถึงกรุงโกสัมพีเมื่อครู่นี้เอง
นึกแล้วเชียว นี่แหละ งานวิวาห์ยิ่งใหญ่ของท่านสาตะเคียน ผู้ที่ปราบจอมโจรองคุลีมานยังไงล่ะ และก็ยังเป็นบุตรชายคนเดียวของท่านประธานมนตรีผู้ยิ่งใหญ่ของกรุงโกสัมพีแห่งนี้อีกด้วยนะ
ฮ่า นี่สาตะเคียนเข้าวิวาห์ซะแล้วหรือนี่ เช่นนั้นความรักของข้าก็ไร้อุปสรรคซะแล้วสิ ฮ่า
จะว่าอะไรนะ นี่เจ้ารู้จักท่านสาตะเคียนด้วยหรือ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าข้าพูดว่าท่านสาตะเคียนได้ฆ่าองคุลิมานซะแล้วหรือนี่นะท่าน ข้าจะได้ไร้อุปสรรคในการเดินทางเสียที
นั่นนั่นนั่นขบวนแห่ของเจ้าสาวกำลังมาแล้ว
กามนิตทั้งตื่นเต้นระคนดีใจ ที่รู้ว่าสาตาเคียนคู่แข่งของตนนั้น ได้ชิงวิวามีคู่ไปเสียแล้ว สายตาของเขาจับจ้องมองที่ขบวนของเจ้าสาว ซึ่งมีช้างที่ตกแต่งประดับประดาอย่างวิจิตร มีมาลัยทองประดับทับทิมคาดอยู่ที่งาช้าง ส่วนงวงประดับด้วยใบและดอกอโศกดูสวยงามแปลกตายิ่งนัก ผิดจากที่กามนิตเคยพบเห็นมา นักเลงทางศิลปะเช่นเขา ยังอดชื่นชมในฝีมือมิได้ ในกูบช้างซึ่งบุด้วยผ้าตาดสีม่วง มีเจ้าสาวนั่งก้มหน้าแนบอยู่กับอก กายก็โอนเอ็นไปมา ตามก้าวย่างของช้าง แลดูราวไร้ชีวิตจิตใจยิ่งนัก
ดูนั่นสิยายเจ้าสาวถึงดูเศร้าหมองนักนะ
นั่นน่ะสิ แลดูไม่เหมือนเจ้าสาวในขบวนวิวาเลย
ลองเป็นเช่นนี้น่ะข้าว่าเจ้าสาวคงถูกบังคับใจแน่ๆเลย ช่างน่าสงสารจริงๆ
กิริยาท่าทางอันเศร้าหมองของเจ้าสาวนั้น เป็นที่สังเกตเฝ้ามองของผู้คนทั่วบริเวณนั้น จนเพื่อนเจ้าสาว ที่นั่งแอบอยู่เคียงข้างต้องเลื่อนตัวขึ้นมาดูแลเจ้าสาวด้วยความห่วงใย นางเอามือแตะที่ไหล่ของเจ้าสาว แล้วพูดอะไรบางอย่างสองสามคำ
เอ๊ะ นั่น นั่น นั่นเมธินีนี่นา เมธินีเป็นเพื่อนเจ้าสาว ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่จริง
ทันใดนั้น เจ้าสาวก็ได้เงยหน้าขึ้นมา
ฮะ วา วาสิฏฐี โอ้ย เจ้า เจ้า
อ้าวเจ้าหนุ่มคนนี้เป็นลมไปเสียแล้วเร็วเร็วมาช่วยกันหน่อย กามนิตเมื่อประจักษ์ต่อสายตาว่า เจ้าสาวของสาตะเคียนนั้นแท้จริงแล้วก็คือวาสิฏฐีคนรักของเขานั่นเอง คนรักที่เคยร่วมปฏิญญาสัญญารักต่อกันไว้ เขาจึงไม่อาจทนสภาพรับต่อเหตุการณ์ที่บาดหัวใจเช่นนี้ได้ จึงล้มทั้งยืนลงไปกองกับพื้นแห่งนั้น เจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่มเป็นอย่างไรบ้างดูสิตาค้างเชียว
นายท่านนายท่านกามนิตนี่นี่นายของข้าเองปล่อยให้ข้าดูแลเขาเถอะ
กามนิตมีอาการแน่นิ่งในตาเหม่อลอย ไม่รับรู้ต่อเรื่องราวใดๆและไม่ตอบสนองต่อคำถามของผู้ใดทั้งสิ้น แต่แต่ลำพึงอยู่ภายในใจเพียงคนเดียว ปล่อยให้พวกบ่าวพากันอุ้มร่างของเขาออกไปจากบริเวณนั้น
ทำไม วาสิฏฐี ทำไมเจ้าถึงทำกับข้าได้ คำสัญญาที่เราให้ไว้ต่อกัน มันไม่มีความหมายใดๆต่อเจ้าเลยอย่างนั้นหรือ วาสิฏฐี วาสิฏฐี
เร็วพวกเราช่วยกันพานายท่านไปพักที่ตรงนั้นก่อนเร็วเข้า
พวกบ่าวได้พากามนิตมานอนพักยังบริเวณใกล้ๆนั้น เวลาผ่านไปจนใกล้ค่ำ พวกบ่าวจึงปรึกษากันว่า จะไปแจ้งข่าวของกามนิตให้แก่โสมทัต
พวกเจ้าคอยเฝ้าดูแลนายท่านอยู่ที่นี่นะข้าจะไปแจ้งข่าวแก่ท่านโสมทัตก่อน
โกลิต เจ้าไม่ต้องไปที่ไหนทั้งนั้น ไม่ต้องไปแจ้งข่าวเรื่องของข้าให้แก่ใครผู้ใดทั้งสิ้น ฟังข้านะ พรุ่งนี้เช้า เจ้าจงไปติดต่อค้าขายสินค้าของเราให้หมดโดยเร็ว แม้มันจะไม่ได้ราคานักก็ตาม แล้วก็รีบซื้อหาสินค้าต่างๆตามรายการเท่าที่พอจะซื้อหาได้ ข้านั้นไม่มีเรี่ยวแรงที่จะกระทำการใดๆได้เองแล้ว ขอฝากการนี้แก่เจ้าด้วย และอย่าได้แพร่งพรายเรื่องที่ข้ามากรุงโกสัมพีให้แก่ผู้ใดอย่างเด็ดขาด
ขอรับนายท่าน นายท่านไม่ต้องเป็นห่วงกังวล ข้าจะจัดการตามที่นายท่านสั่ง ไม่ให้บกพร่องขอรับ
วาสิฏฐี จากใบหน้าที่เศร้าหมองของเจ้า ข้าพอจะรู้แล้วละว่า เกิดเรื่องใดขึ้นกับเจ้า ไอ้สาตาเคียนคนเจ้าเล่ห์ มันคงให้ท่านประธานมนตรีบิดาของมัน มาบีบบังคับบิดามารดาของเจ้าใช่ไหมวาสิฏฐี นี่เจ้าคงทุกข์ระทมแสนสาหัส ที่ต้องฝืนใจวิวากับคนถ่อยเช่นไอ้สาตาเคียน ข้าไม่โกรธเคืองเจ้าแล้ววาสิฏฐี แม้ว่าชาตินี้ข้าจะไม่ได้มีโอกาสอยู่ครองคู่กับเจ้า ขอให้เจ้าจงพบแต่ความสุขเถิด
หลังวันนั้นผ่านไปเพียงสองสามวัน กามนิตพร้อมขบวนกองเกวียน ก็รีบเดินทางออกจากกรุงโกสัมพีแต่เช้า เมื่อพ้นกำแพงเมืองออกมาทางด้านทิศตะวันออก เขาก็ได้เห็นศีรษะของวาชศพถูกเสียบประจานอยู่บนเชิงเทินของกำแพง พร้อมๆกับศีรษะของคนอีกนับสิบ
โอ้ ท่านว่าจะศพ
กามนิต เจ้านั้นเกิดในฤกษ์ดาวโจร สักวันเจ้าอาจจะต้องกลายเป็นโจร
ข้าก็อยากเป็นโจรท่านว่าจะศพ ข้าอยากเป็นโจรไปปล้นฆ่าไอ้สาตาเคียนให้มันตายแดดิ้นด้วยมือของข้า
เมื่อออกเดินทางต่อมา กามนิตก็ได้พบหลุมฝังศพของวาชศพ ซึ่งมีผู้คนผ่านทางมากราบเคารพเซ่นไหว้ด้วยความศรัทธา ราวเป็นเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งกามนิตก็ได้แวะเคารพกราบไหว้เช่นเดียวกัน แต่มิได้ขอพรอำนวยโชคชัยเช่นคนอื่นๆทั่วไป หากแต่เขาขอต่อวาชศพ ให้เขาได้เป็นโจร เมื่อเดินทางกลับมาถึงกรุงอุเชนี กามนิตก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคน เขาออกเที่ยวเตร่สัมมเลเทเมา และคบหาโสเภณีทุกระดับชั้น จนเป็นที่เอือมระอาของบิดามารดา และผู้คนที่เคยเฝ้าเอ็นดูเขา กระทั่งวันหนึ่ง กามนิตก็มีสติคิดได้ จึงเริ่มออกเดินทางไปค้าขายอีกครั้ง โดยคราวนี้เขามุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งที่สุดของกรุงอุเชนีให้ได้ สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่บิดามารดาของเขายิ่งนัก กามนิตลูกรักของพ่อ เจ้านี่ช่างปราดเปรื่องนัก คาดคะเนเรื่องใดเป็นไม่มีผิดพลาดสักเรื่องเดียว นี่นะลูก เจ้านั้นทำกำไรได้มากมาย เกือบเกือบจะเท่ากับที่พ่อทำมาตลอดชีวิตเลยเชียวนะ
ก็เป็นเพราะที่พ่อถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกนั่นแหละขอรับ และอีกอย่าง ลูกก็ไม่อายที่จะเผยว่า ลูกนั้นได้อาศัยข้อมูลจากพวกนางคณิกาที่ลูกเคยคบหา ช่วยให้ลูกได้รู้ช่องทางและผู้คน ที่เป็นประโยชน์ต่อการค้ามากเลยทีเดียว
นั่นก็เพราะลูกรู้จักเลือกนำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้ แม้แต่จากคนที่ไม่น่าจะเป็นประโยชน์ เจ้านั้นฉลาดนักลูกเอ๋ย เออ พูดถึงผู้หญิง พ่อก็มีเรื่องที่อยากจะขอร้องลูก
เรื่องใดหรือขอรับท่านพ่อ
ลูกรัก เจ้าเองนั้น ก็ได้เที่ยวหาความสุขในความเป็นหนุ่มมาเพียงพอแล้ว ทรัพย์สมบัติหรือ ก็สั่งสมไว้ได้มาก พอแก่การเป็นปึกแผ่นของตระกูล เจ้าคิดว่า ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เจ้าจะมีผู้สืบตระกูลของเราต่อไป ลูกรัก พ่อและแม่ก็แก่ชรามากแล้ว หลอก็แต่ที่จะได้เห็นเจ้ามีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝา พ่อและแม่ก็คงจะหมดกังวลแล้วก็สุขใจ
ลูกไม่มีความขัดข้องอันใดหรอกขอรับ ลูกนั้นทำให้ท่านพ่อและท่านแม่ต้องทุกข์ใจมามาก หากท่านพ่อและท่านแม่เห็นว่า สิ่งใดสมควร ลูกก็พร้อมจะปฏิบัติตามทุกอย่าง
โอ้ นี่นับว่าเป็นข่าวดียิ่งนักลูกรัก พ่อและแม่ได้ติดต่อทาบถามสาวงามมีตระกูลคนหนึ่งไว้ให้เป็นภรรยาเจ้าแล้ว ถ้าเช่นนั้นพ่อจะรีบไปบอกข่าวดีนี้ให้แก่แม่ของเจ้าก่อนละนะ กามนิตได้ตกลงเข้าพิธีวิวาห์กับสตรีที่บิดามารดาเลือกหาให้ ด้วยความที่กามนิตนั้น ไม่ได้มีใจรักใคร่ในภรรยาอยู่เลย เขาจึงหาหนทางออกเดินทางไปค้าขายตามเมืองต่างๆอยู่แทบตลอดเวลา ไม่นานนัก ความมั่งคั่งก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้น พร้อมๆกับที่ภรรยาของเขา ก็ให้กำเนิดธิดาสองคน กามนิตจึงได้ซื้อที่ดินแปลงใหญ่ที่นอกกรุง ปลูกคฤหาสน์หลังงามใหญ่โต แวดล้อมด้วยอุทยานรุกขชาติอันร่มรื่นสวย